สวัสดีครับ ผมอินนะครับ ตอนนี้ร้าน BRIDDERS ได้เปิดสาขาใหม่ที่ห้างสรรพสินค้าเมเจอร์ Ratchayotin โดยใช้ชื่อว่า C Station ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางร้าน C Station เนี่ยได้ให้คุณลูกค้าสามารถวัดสายตา วัดความโค้งกระจกตา และตรวจหาโรคตาเบื้องต้นได้ครับ ซึ่งเราจะนำข้อมูลเหล่านี้นะมาวิเคราะห์ร่วมกับการทำเลนส์สายตา ที่ตอบสนองต่อดวงตาของผู้บริโภคในแต่ละท่านได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ซึ่งในการตรวจแต่ละอย่างนะครับ จะถูกควบคุมและดำเนินการโดย ดร Optometrist หรือนักทัศนมาตรนะครับ ที่มีใบปริญญาและใบประกอบโรคศิลปะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสายวิชาชีพที่เชี่ยวชาญที่สุดนะครับ ในการดูแลเกี่ยวกับระบบการมองเห็น ปัญหาสายตา รวมถึงระบบอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นทั้งหมดอีกด้วยนะครับ ที่ร้าน C Station เนี่ยก็จะมีเครื่องมือ Rodenstock ดี เอ็น ไอ Scanner ครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในเมื่อก่อนเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาค่าความเบี่ยงเบนได้แค่ในระดับต่ำ นั่นก็คือค่าสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้ร้าน C Station ได้มีเครื่อง ดี เอ็น ไอ Scanner ที่สามารถวัดค่าความเบี่ยงเบนได้ในระดับสูง หรือที่เรียกว่า High Order Aberration ซึ่งค่า High Order Aberration เนี่ยไม่สามารถวัดได้ในเครื่องตรวจตาทั่ว ๆ ไป ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราได้ข้อมูลจากเครื่อง ดี เอ็น ไอ Scanner และทำการ สั่งผลิตเลนส์จากบริษัท Rodenstock เนี่ย เราก็จะได้เลนส์ที่ช่วยในการมองเห็นได้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ณตอนนี้แล้วครับ ส่วนตัวเครื่อง Phoropter นะครับ เราจะใช้หลังจากที่เราได้ทำการวัดเครื่อง ดี เอ็น ไอ Scanner เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนเครื่องของ Phoropter นั้นของทางร้าน C Station นั้นสามารถวัดค่าสายตาได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไดออปเตอร์ครับ อย่างเช่นคุณลูกค้ามีค่าสายตาลบ ศูนย์จุดสามเจ็ด ไดออปเตอร์ หรือลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ไดออปเตอร์ก็สามารถวัดออกมาได้ครับ หลังจากการตรวจสายตาเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทดลองเลนส์นะครับ โดยทางร้านจะมีเลนส์ progressive เลนส์เฉพาะทาง อย่างเลนส์ที่เรียกกันว่าเลนส์ออฟฟิศหรือเลนส์ degressive ให้ทดลองใส่ก่อนด้วยนะครับ เครื่อง Impression นะครับ เป็นเครื่องวัดค่าพารามิเตอร์ สาม มิติรุ่นท็อปสุดของ Rodenstock ครับ ด้วยเทคโนโลยี ทรี ดี Image นะครับ จากกล้องความละเอียดสูง สอง ตัวบนตัวเครื่องครับ คราวนี้นะครับมันก็จะเพิ่มความแม่นยำในการกำหนดตั้ง center ของเลนส์ให้ตรงกับคุณลูกค้ามากที่สุดนะครับ ส่วนเรื่องของการเดินทางนะครับ ถ้าสะดวกที่สุดก็เดินทางโดย บี ที เอส เลยครับ ลงสถานี Ratchayotin โดยใช้ทางออกที่ หนึ่ง หรือ สอง ก็ได้นะครับ ซึ่งมีทางเชื่อมที่สามารถเข้าตัวตึกได้เลยนะครับ ร้าน C Station เนี่ยจะอยู่ชั้นเดียวกับทางเชื่อมเลยครับ ไม่ยากครับ ทางร้านเราเนี่ยสังเกตง่ายๆ คืออยู่ใกล้ๆกับที่ซื้อตั๋วหนังเลยครับ ส่วนท่านใดที่สะดวกขับรถมาเองก็มีที่จอดให้ถึง สาม อาคารเลยครับ